บอกว่าผมไม่ยอมเอาน็อกอย่างนู้นอย่างนี้ผมกดไม่ลงผม โอ้ผมทำเต็มที่จริงๆแล้วผมแต่ว่าพี่เขาแบบแข็งแกร่งจริงๆครับผมผม ทำแบบ ไม่รู้ครับพี่เขาไม่ไม่ยอมจริงๆครับผมผมทำผมทำเต็มที่แล้วครับผมผมก็ทำได้แค่นี้ครับ โบนัสตั้งห้าหมื่นเหรียญนะครับผมใครบ้างที่แบบว่าจะไม่พยายามกดให้น็อก ผมก็พยายามแล้วนะครับผมแต่ว่าพวกคุณควรจะชื่นชมพี่เขานะครับผมที่พี่เขายืนได้ขนาดนี้ แล้วก็ ผมก็แต่ผมก็รู้สึก สงสารอยู่นะครับผมที่แบบว่าเหมือนผมเป็นคนออกอาวุธอยู่ฝ่ายเดียวครับ แต่อาวุธถึงผมจะออกอยู่ฝ่ายเดียวผมก็ออกเต็มแรงนะครับผมผมไม่มียั้งนะครับผม ยกที่สามมาผมก็ออกนะครับผมดูลูกแต่ละลูกลูกถีบแต่ละลูกผมถีบ เต็มผมทำทุกอย่างครับผมผมพยายามทำทุกอย่างนะแต่ว่าพี่เขาตื้อนะครับผมแล้วก็แข็งแรงมากจริงๆครับผมส่วน ก็สำหรับคนที่บอกว่า ผมดูเหมือนแบบว่าสงสารอะไรอย่างนี้ ตอนชกเสร็จอะครับผมผมรู้สึกว่าผมก็รู้สึกไม่ดีครับผมที่แบบผมทำไปแต่ตอนที่ผมชกอยู่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นครับผมผมแบบ ผมออก ผมออกแรงจนผมแบบโอ้โหแบบอึ้งอะครับตอนที่ผมต่อยว่าแบบเฮ้ยทำไมผมออกไปขนาดนี้แล้วทำไมพี่เขาไม่เป็นอะไร คือแบบผมอึ้งจริงๆนะผมผมไม่เคยชกกับใครที่แบบว่าแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็อึดทนมาขนาดนี้นะผมผม ผมคงจำพี่เขาไปตลอดครับผมผมไม่มีทางลืมพี่เขาแน่นอนครับผมก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็ แฟนคลับชาวเอ่อเมียนมานะครับผมเอ่อชาวกะเหรี่ยงนะครับหลายๆคนก็ออกมาถ่ายรูปกับผมครับผมผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับผมผมรักทุกๆคนจริงๆครับทุกคนให้เกียรติผมมากครับผมแล้วก็ ทุกๆคนน่ารักมากๆครับผมผมรักทุกๆคนมากจริงๆครับผมขอบคุณมากๆครับ